ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็มีกลุ่มของคุณพี่นะคะ เดินทางมาจากอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ มาเซ่นไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่ผีเรือล่มนะคะ เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราไปขอโชคกับคุณพี่กันนะคะ
ออกยูทูบนั่นบ่
ค่ะเห็นไหมคะพี่ เห็นไหมที่ดูเมื่อกี้พี่
ยังไม่เห็นเลยครับ
อ๋อยังไม่เห็นเนาะ
ครับ
ได้มาจากไหนพี่ติดมากับเรือเหรอคะหรือยังไง
มีคนเอามาถวายค่ะไหใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะมีญาติโยมเอามาถวายค่ะ
แล้วเรือนะคะ
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปขอโชคกับคุณพี่กันนะคะ
ไม่มีอะไรสักอย่างเลยจะกินได้ไง
หน้าข้างอ่ะ
เรื่องก็จะได้เต้ นะโอ้
ดูอะไรใครคลิป
โอ้หนู
ตาจำแค่อ้อย ทางเดียวไปบนหัวโอเค ไปเจ๊นะ โอ้โหเป็นตา
โอเคก็มันเส้นแล้วเนี่ยเนาะ ได้วนโคตร
ไหนได้ของกินอะไรมาฝากยายออน
ของกินอะไรไม่มีอะไรสักอย่างเลยมีแต่ข้าว ก็แต่ว่าก๋วยจั๊บก็ไม่มี
เห็นแต่แปด
เห็นไหมคะพี่ เห็นเป็นตัวไหนคะ
เลขแปด
เลข8อยู่จุดไหนคะพี่ อ๋อเห็นเลข8ตัวเดียว ข้างหลังเอ็ดว่าเห็นเลข3ด้วยนะพี่
ฮะ
ข้างหลังเหมือนเลข3เลย
ทาไหมนี่แป้งโรยไหม ทาหนาจะพอง
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมตรงจุดนี้คุณพี่ก็มองเห็นเลข8ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม ก็ลองส่องไปกับคุณพี่นะคะเผื่อว่าท่านผู้ชมอาจจะมองเห็นอีกนะคะ แต่ว่าเอ็ดว่าข้างหลังมันเลข3
เห็นแต่แปด
เห็นแต่แปดตัวเดียวเนาะพี่เนาะ
แปดเต็มเลย
อ๋อ
โอ้จางหายแล้ว ขึ้นมาข้างบนอีก
จ้ะ อ๋อ
หายแล้ว
ใช่หายแล้วเนาะพี่เนาะ เมื่อกี้ชัดอยู่
ว่าจะไปกินแต่ไม่มี ไม่ไปกิน ก็ไม่
หายแล้ว
ไปกิน
อ๋อ
ขึ้นมาให้แปดตัวหนึ่ง
แปดตัวหนึ่งแล้วจะซื้อยังไงเนาะคุณพี่
ตามหาอีกตัว <laughs> ตามหาอีกตัวอยู่อีกเรือหนึ่งลำ
อ๋อ
<laughs> ลำนี้ให้เลขหนึ่งอีกลำหนึ่งให้เลขหนึ่ง
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะคะท่านผู้ชม ป้าจันและก็กลุ่มของคุณยายนะคะมา ซื้อของมาเส้นไหว้
ถ้ายอดเตียนมาอันปีโอนทำได้
ตรง จอมปลวกนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าตรงจุดนี้ท่านก็เคยให้โชคมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
ดักกล้องอะไรเฮ้ย ไป
วันนี้ก็เลย
กินแน่นอนตะโกนกินไง
ซื้อของมาเส้นไหว้ในวันพระใหญ่นะคะท่านผู้ชม
หกกาแค่นี้ ได้เงือกาเงือ
ค่ะวันนี้เป็นวันพระนะคะ
หกกาจะเอาของเจ้า
วันพระใหญ่นะคะท่านผู้ชมคะเมื่อเช้ามาไม่ทันนะคะเส้นไหว้ที่ต้นเข่งเนาะเมื่อเช้าใช่ไหมคะ
มันมากา หกไปรับ
ค่ะ
เอาไปแล้วกูช่วงอักเลย
กินก็ แรง
แต่แอดมาไม่ทันนะคะพอดีมาทันที่
บุ้งกุ๊กคุยบุ้ง
ตรงจอมปลวกนะคะก็จะมีป้าจันแล้ว
กินนี่เลย
เออเนี่ยบุ้งก็
ก็ ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะมาเส้นไหว้
ลึกมือมา
ที่จอมปลวกตรงนี้นะคะ
มาไกลเลย มือ
จอมปลวกตรงนี้ก็ให้โชคนะคะท่านผู้ชมคะที่ผ่านมานะคะ
ต้องมาแบบ กล้องเนาะก็งานก็ตกไหน
ก็มีคนถูกนะคะ
เคยว่า บุ้งเองกินเอา
เนี่ยเตอร์
นี่นะคะท่านผู้ชมป้าจันก็กำลังจุดธูปเส้นไหว้
ใหญ่ที่ตาทีเลย
ตรงจอมปลวกนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
ทำไมตะเกียงเลยแน่ยายกินนี่ก็ได้แลมันมาโหมาภาษานมเนี่ย ตึกเจียหนึ่งน้ำแดงเอาประชุบประเบียดกีเอาลูกตาเอาเตาเตียดใบตัวกินเธอเอาปิ้งนี่ให้ไม่ทำมันปิ้งบ้านเลยไปปิ้งเองปิ้งเองแน่บ้านหนู โอ้มาภาษาเอาโชว์เอาเรียบเกียเบิกโชว์เอารีกำทมใจเด้อ ได้เสียไร
ออกขึ้นนี่
ขึ้นแตร
คุณป้ามองเห็นไหมคะ
โมก็
ขึ้นไอ้ทำไมมันชอบเตียน
อ๋อ
ได้หมด
เห็นห้าตัวเดียวใช่ไหมคะ
ห้าตัวเดียวจึงชัดเลย
อ๋อคุณพี่มองเห็นห้าตัวเดียวอ๋อ นี่นะคะเดี๋ยวเราไปขอโชคกับป้าจันกันนะคะ
ป้าจันเห็นไหมคะป้าจัน
ในวันพระใหญ่นะคะ ท่านผู้ชม
ด้วยไหมจัน
เคยนะมันใบมอลิบัต
เห็นตัวไหนคะเมื่อกี้
อ๋อ
โอลิหาทมเลย
เคยเลยห้าทุ่มได้เนี่ย
นี่นะลิหาทมนี่
เคยห้าโมงได้นะ
นี่เลข7เลย
ป้าจันเห็น เลข5กับเลข7
57
57
57 75เนาะ57 75จุดไหนคะป้าจัน
นู่น นี่เลข7นี่เลข5
ที่จอมปลวกเนาะค่ะเนาะ
ผู้ชายป้าจันตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไอ้ตัว
หลังจากที่เส้นไหว้ตรงนี้แล้วนะคะ ป้าจันก็มองเห็นเป็น75นะคะ ท่านผู้ชมตรง จอมปลวกตรงนี้นะคะ
ก็เลย
เย็นซา
ยายเอ้ยหุกซานมนี่เอากระติงมาถวายมากินมาช่วยแล้ว
เลี้ยงได้
อ๋อให้โชคให้ลาภลูกหลานอีกเนาะ
ยายก็กำลังกรวดน้ำ
จ้า
ขอโชคขอลาภกับ จอมปลวกนะคะท่านผู้ชม
ได้
แน่โอ้
ได้
โอ้ยเนี่ย
จ้าป้าเห็นตรงไหนคะป้า
นี่ตัวเบลอเลยนี่ นี่สองตัวตรงนี้นี่
เห็นเป็นตัวไหนคะ
นี่มันเลข5นะ
ค่ะ
อันนี้เหมือนเลข2อ่ะ
อ๋อ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขยับกล้องหน่อย
คือยังยงอยู่
นี่นี่
ค่ะเดี๋ยวเอาธูปชี้ได้ไหมคะ
ก้านธูปค่ะ ลูกตาลูกยายเอ้ย
นี่น่ะ แต่แล้วแต่นะ
จ้ะ
จำจำตรังตรังคนเก่า
แถวนี้ใช่ไหมคะ
เป็น5กับ2ใช่ไหมคะ
แต่มองอีกทีนึงเหมือน55
อยากเรา
5กับ2
นี่นะคะ ท่านผู้ชมตรงจุดนี้
แม่น่ะ
คุณพี่ก็มองเห็นเป็น5กับ2นะคะ ท่านผู้ชม
เนี่ยคู่กันเลยเนี่ยตรงนี้
จ้ะ
คู่กันอยู่
นะเห็นไหม
ค่ะ ก็ได้ตัวเดียวกันกับของหลวงตาเลยค่ะ พี่จ้ะหลวงตาก็ได้2552ค่ะ วันนี้คุณพี่ก็มาขอในวันพระใหญ่นะคะ ก็มองเห็นเป็น2552เหมือนกันนะคะ
จ้ะแล้วก็ยังยง
แสดงว่าจอมปลวกท่านให้ตัวนี้นะคะ ท่านผู้ชม
52
5225ค่ะ
ยังไงค่ะ ยังไงค่ะ
ค่ะ ตัวเดียวกันกับเนิน400ค่ะยายจ้า
ชัดเจ๋วเลยยิ่งมองยิ่งชัด
ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
เดี๋ยวให้
เอาทบเอาข้าง
ไก่ไก่
นี่นะคะ หลังจากป้าจันจุดธูปตรงเจ้าพ่อต้นพอกเสร็จก็เห็นตัวเลขขึ้นนะคะ ท่านผู้ชม
เลข5เลข8
อ๋อ
คนชายคนบ้านอะไรทมบาง
เนี่ยนะคะ ตรงจุดนี้ป้าจันก็บอกว่ามองเห็นเป็น5กับ8นะคะ ท่านผู้ชม ก็ลองส่องไปกับป้าจันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะคะท่านผู้ชม เผื่อว่าท่านจะให้ในวันพระนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ได้เซ่นไหว้ ขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อต้นพอกแล้วก็ตรงเจ้าพ่อต้นเข่งด้วยนะคะ ป้าจันก็มองเห็นเป็น 5885 นะคะ
58 เอง แม่พูดที่แล้วแม่นางคนคืน
ค่ะ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีไปกับป้าจันนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ
785 เนาะ